ด เอาลงเฟซเลย
ไม่ลงหรอกอายเขา
ทำไม อายอ่ะ
<laughs> อาจจะถึงทางแล้วเปิดไฟเลี้ยวได้แล้วตรงเนี้ย
เอาพี่จอดไหมอ่ะพี่
เฮ้ยเขาไม่ได้จอดเลนเราเอาเบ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 าสิจะโค้งจะเลี้ยวเออ
เออ เอาเลยเอาเลย
เออเออค่อยๆกินเลนเขาไปแล้ว
เอียด
เออ
เอียดเอียดโอ้
เออเออ
ย ขึ้นสะพานเลยเว้ยขึ้นสะพานเลยเว้ย
คือไปหาพ่อมึงรอบบนนั้น <laughs> ไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถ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 ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน
เออ เออเออเออ
เดี๋ยวไม่รู้ โดนพานะ
ไม่เป็นไรเราขอโทษครับ
อืมขับอย่างนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะนี่แล้วจะเป่าให้ไกลสุดทำไม
ฮะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรหรอก แต่มึงไม่ต้องมาสนใจโทรศัพท์มึงขับรถไป
ไปตามหลัง โอ้อายคนด้านหลังเลย <laughs> โอ้อายเลย
ไม่ต้องอายเบาเบาเบาดิมาทางนี้ดิให้เขาแซงไปก่อน
ทำไมมันขับช้าเลยวะ